โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับนะทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับ deck Hero X Fiendsmith นะครับที่ผมเล่นในไลฟ์สดนะครับผม เราจะมาเช็ค list กันเลยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนในการ เล่น Hero X Fiendsmith กันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเรามาดู list ให้ครบกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ใบแรกครับ Neos ครับ 2 ครับเลลี่ครับ เป็นของ sup ที่มาคู่กับตัวของ Fiendsmith นั่นเองนะครับผม ต่อไปครับ เป็นใบสำคัญอีกใบหนึ่งนะครับ เลนาร์ดครับผมก็เอาไว้ combo คู่กับ น้องอิโซเดนะครับผม แล้วก็มีไฟฟินเลดี้นะครับผมแม็กซี่ครับ2ใบ อุระละครับ3ใบ ฮีโร่ไดเนียลครับ1ใบ แล้วก็แอร์แมน2ใบ แล้วก็ไวออน2ใบครับผม แล้วก็ชาโดว์มิด1ใบครับ เลสแมนครับ1ใบครับ แล้วก็ลิควิดโซเจอร์1ใบครับ แล้วก็ฟูลลอส3ใบครับ แล้วก็ ฟาริส1ใบครับ มาเลเซีย อีก3ใบครับ ครีโบตัวใหม่นะครับเวล6นะฮะอีก1ใบครับ เฟนสมิธ เอ็นเกเวอร์นะครับ2ใบครับ แล้วก็ตัวของบลูดีนะครับผมอีก1ใบนะครับผม แล้วก็ตัวของฟิวชั่น1ใบครับ สุสานคนโง่ครับ1ใบครับเรนฟอร์สเมนต์นะครับ1ใบครับผมแล้วก็มิราเคิลฟิวชั่น1ใบครับ ฮีโร่อะไรครับ3ใบครับ ฟิวชั่นเดซินี่ใบ1ครับ แล้วก็แท็กของตัวเฟนสมิธ1ใบครับ แล้วก็ DDR นะครับเอาไว้ชุบนะครับ แล้วก็ Inferno Arm นะครับเอาไว้ติดตั้งนะครับ แล้วก็ Default ครับ1ใบครับแล้วก็คอบาย2ใบนะคอด้า1ใบนะครับ Forbidden Droplet นะครับ2ใบครับ แล้วก็ Imper 2ใบครับ แล้วก็มีกับดักโดยเฉพาะของบูดีนะครับ Break the Destiny นะครับ1ใบครับผมแล้วก็ Favorite Contact ครับ1ใบครับ มาตรงที่ Extra Deck ครับ Extra Deck มีลาไคมาครับ1ใบครับ สไลด์ครับ แล้วก็ DPE ครับShining Neon Wingman ครับ แล้วก็ Fame Wingman ครับแล้วก็ Desire ครับ แล้วก็ Wake Up ครับแล้วก็ ชื่ออะไรนะผมจำไม่ค่อยจะได้ละ เบียทิตนะอ่านว่าเบียทิตนะฮะ แล้วก็มีเลคเวียม แล้วก็มีอิโซเดนะครับแล้วก็มี เวอร์เตียนาคอนด้านะครับผมแล้วก็มีเดต้าไนนะครับผมแล้วก็มีน้องมูนนะฮะ แล้วก็มีซีเควนนะครับผมแล้วก็ มีตัวของอโปโลซ่านะครับผม list ก็ประมาณนี้นะครับผมสลับ list ของฮีโร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมแรกกันเลยดีกว่า เอาละครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกนะครับผม เกมแรกนะครับ มือเรามีไวออนนะครับ มีฟาริสนะครับ ตามนี้นะ ก็เรายังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเล่นอะไรนะครับ เราได้เปิดคนแรกก็ มาถึงเราก็ลงฟาริสก่อนนะเอ้าไม่ใช่ฟาริสนะ ขอโทษฮะ เราต้องลงไวออนก่อน ผมจำชื่อสลับกันไวออนกับฟาริสนะ ต่อเลยครับผม แล้วก็โมเป็น Shadow Mist นะครับ Shadow Mist เนี่ย เราโม่ไปเนี่ยเพื่อ search นะครับผม search เป็น Malicious นะครับ search เลยครับผม Malicious โอเคครับ ใช้เทคฟาริสครับ ทิ้งฮีโร่หนึ่งใบครับ สเปซได้นะ โอเคครับ ต่อไปครับ เราก็สามารถใช้ตัวของไวออนนะครับ search fusion ต่อได้ฮะ search เลยครับ ต่อครับ ขึ้นอีโซเดครับ ขึ้นเลย มาเลยครับอีโซเดต่อไปครับ skill ของอีโซเดครับ เลือกอะไรก็ได้ขึ้นมือครับ เราเลือกเป็นเนออสนะครับ ขึ้นมือ skill อีโซเดครับ โม่เวทมนต์นะที่เป็นแบบติดตั้งนะครับ แบบติดตัวครับ สวมใส่อะไรเงี้ยครับ ผมโม่ไปหนึ่งใบนะครับ เราก็จะสามารถเรียกหนึ่งดาวมาได้นะครับ skill ของตัวเลนาร์ดอะเลนาร์ดบอกว่าถ้าลงมาแบบสเปรย์นะครับ จะได้เล็งแบบพวกเวทนะครับ หยิบมาได้ครับ ที่เป็นเวทสวมใส่นะครับ หยิบเลยครับ จากนั้นใช้เลยครับ สวมใส่ครับ ใช้เทค2ครับ สามารถสั่ง add การ์ดหนึ่งใบนะครับ ที่เป็นเลเวล5หรือต่ำกว่าของไฟ Warrior ได้นะครับผม แล้วก็ทำลายการ์ดใบนี้นะครับผม ต่อ add Blazeman ครับ จากนั้นครับใช้เวทมนต์ที่อยู่ในมือของเรานะครับผม DDR นะครับ ชุบได้ครับ ชุบ Shadow Mist นะครับ โดยการทิ้งมือหนึ่งใบครับ ทิ้ง Full Lost ครับ โอเคครับ Shadow Mist มาแล้วครับ ทีนี้เราก็ใช้เทคเสริมเลยครับ ของ Destiny Hero นะครับ Malicious นะครับ ต่อเลยครับ เราฟิวชั่นต่อเลยครับ ฟิวชั่นครับ ขึ้นเป็นตัวของ Flaming Man นะครับ Inferno Race นะครับ skill ของ Flaming Man ครับ search กับเรามีกับดักนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง search กับดักนะ ถ้าปกติอะเราไม่มีกับดักนะ ให้ search กับดักนะครับผม แต่ตรงเนี้ยผมมีแล้ว ผมเลย search ฮาริคีโบมาแทนนะครับผม โอเคครับ เทค2ของตัว Flaming Man ครับ tribute ตัวเองนะครับ อัญเชิญเลเวล7ต่ำกว่าที่เป็น Elemental Hero นะครับ จาก Extra Deck นะครับ ลงมานะครับ เรียก Sunlight ครับผม เทค Sunlight ครับ search Miracle นะครับผม Miracle Fusion นั่นเอง โอเคครับ ลิงก์ต่อครับผม ขึ้นอโพโลซ่าครับผม ขึ้นอโพโลซ่าครับ Miracle Fusion ครับ ขึ้น Shining Neon Wingman ก็ได้ฮะ รอบนี้ผมแค่คิดว่าผมอยากขึ้น Shining Neon Wingman เฉยๆ ผมก็เลยขึ้นไปฮะ จริงๆอ่ะ จะเรียกว่าขึ้นไปก็ได้นะ แต่ผมอ่ะ misplay นิดหน่อย เพราะผมน่าจะมึนๆอยู่ตอนนั้น ต่อครับ skill ฮะ เรียกมาครับ ลิงก์ต่อฮะ ขึ้นเป็น sequence ครับ sequence ครับ skill ครับ เก็บครับ อัญเชิญลาไคมาครับ อันนี้เทคลาไคมานะครับ ก็สั่งชุบ ชุบเป็น Engraver ที่อยู่ในหลุมนะ ชุบมา แต่เหมือนกับว่าผมจะยังไม่ได้เล่นเอฟเฟกนะ ผมเลยทิ้งเป็นตัวของ Engraver ต่อได้นะครับ เพื่อ search เวทนะครับผม แล้วก็ใช้เวทเลยครับ ทิ้งเลอรี่ครับ เราจะได้ตัวของเลอรี่มาอีกรอบหนึ่งครับ จากเอฟเฟกของเลอรี่ในการชุบนะ แล้วก็มีเอฟเฟกของครีโบนะครับ สามารถทำการแบบว่าbanish ตัวของElemental Hero ที่เป็นเกี่ยวกับฟิวชั่นนะครับ ออกนอกเกมได้ครับ เพื่อที่จะทำการ special ลงไปนะฮะ แล้วก็ special ฮะ และหลังจาก special นะครับผมก็จับทั้ง 2 ตัวทำการ Exceed ครับ ขึ้นเป็น Beatrice นะครับผม จากนั้น Beatrice นะครับทำการถอด 1 ไส้ครับ โม่เป็นกับดักนะครับ โม่เป็นกับดักนะครับ Break the Destiny นะครับผม จากนั้นใช้เทคของ Break the Destiny นะครับทำการ banish ตัวเองครับ search นะฮะเป็นทางด้านของ Default นะครับผม search มาครับผม แล้วก็ Default ครับ Effect ครับ Add Destiny Plasma ขึ้นมือนะครับผม ก็คือตัว Blue D นั่นเองนะครับผม จากนั้นเราก็สังเวย3ตัวครับ เรียกเป็น Blue D ขึ้นมาครับผม ทีนี้ไปกันต่อครับ เอฟเฟกของลาไคมาก็จะติดด้วยครับ แล้วเก็บเป็น sequence และยิงครับ 1,200 ครับผม ฝั่งตรงข้ามใช้มาเป็น Magic Kuriboh นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ เป็น Quick Effect สามารถส่งการ์ดนี้ลงหลุมครับ special ได้นะครับ แล้วก็ปล่อยเลยไม่ได้มีอะไรครับเขาก็ special เป็น Black Magician มาครับผม skill ครับ เราก็ขโมยมาได้เลยนะจากเอฟเฟกต์บูดีครับ ก็ถึง turn ฝั่งตรงข้ามครับ ก็ไม่มีอะไรครับถึงเขาก็สับมือก่อนเลยครับ สับมือครับผมปึ๊บโดน Black Hole ครับ ไม่มีผลนะครับ บูดีไม่ตายนะครับ แล้วก็ Shining Neon Man ก็จะไม่ตายเหมือนกันครับ อันนี้เราก็ Fatal Contact ได้ครับ แล้วเก็บเป็นตัวของMalicious 2ใบครับ เพื่อเรียกตัวของ Destiny Hero นะฮะ Destroy Fin Guy ก็คือ DPE นั่นเองครับผม เพื่อเราเอามา loop ของใหม่นะครับ เล่นต่อได้นะครับ Malicious นะครับ เอาเล่นต่อได้อีก 2 ทีนะครับผม โอเคครับ อ่ะ เอฟเฟกตรงนี้ของ DPE นะครับ ถ้าถูกทำลายเนี่ย และเอฟเฟกของตัวของ Fatal Contact นะครับ จะไม่มีทางลุกกลับมาได้นะครับผม ทำลายได้แต่กลับมาไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าผมไปทำลายตัวของ DPE อะนะ โอเคครับ ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็กลับมาปุ๊บ ใช้เทคของ Engraver ครับ เตะ 1 ตัวครับ เตะเลอรี่เพื่อ special นะครับ ต่อครับ เทคของมาริเชียสครับ ชุบได้ครับ ลิงก์ต่อครับ ไปน้องผู้หญิงครับ ลิงก์ต่อครับ ขึ้นเลเคียมครับ เลเคียมครับ สเปรย์เป็นเอนเกเวอร์ครับ มาริเชียสครับ ถ่ายตัวเองครับ สเปรย์จาก deck ครับ ลิงก์ต่อครับ ขึ้นเป็นซีเควนซ์ครับ ซีเควนซ์ครับ สั่งฟิวชั่นครับ ขึ้นดีไซน์ครับ เพื่อตุกติก skill ของซีเควนซ์ครับ สวมใส่เลยครับ skill ของตัวนี้ด้วยนะครับ ก็มาสวมใส่ได้ฮะ ฝั่งตรงข้ามเขามีการตัด Battle Phase เราด้วย Electric ครับ เต่าไฟฟ้านั่นเองครับ ตัดไปนะ ใส่มาแปลกๆเหมือนกันนะ โอเคครับ อีกฝั่งอัญเชิญสเปรย์ไกอามานะครับ ถ้าไม่มีหมอน มีการ์ดหนึ่งใบที่ผมไม่รู้จักด้วย Joker Knight นะ เห็นเขาบอกว่าส่งการ์ดหนึ่งใบที่เป็น Queen Knight King Knight หรืออะไรก็ได้ลงนะฮะ จะได้สเปรย์นะครับผม ก็ปล่อยเขาสเปรย์ครับผม เราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ เขา banish ออกครับ เพื่ออัญเชิญแบ็คลัตเตอร์นะครับผม โอ้โห แล้วจากนั้นลิงก์ครับ3นะลิงก์3เป็นแบ็คลัสเตอร์โซเยอร์นะครับ เป็นลิงก์นะ แต่ว่าไม่รอดเหมือนกันครับผมสำหรับเกมแรกนะครับ ก็นี่ครับสำหรับเกมแรกนะครับ ก็ combo เล็กๆ น้อยๆสำหรับตัวของ deck Hero X Fiendsmith ครับ ไปเกมต่อไปกันเลยครับ แล้วนี่ก็คือแมตช์ที่ 2 ครับผม คราวนี้เรามาอยู่ในอีเวนต์ DC เลยนะ แบบเข้มๆเลยนะครับ Duel Cup มาเรามาดูกัน มือนี้นะครับ เราเปิดไปด้วย Hero อะไรก่อนนะครับ Hero อะไรนะครับ ก็จ่ายเลือดครึ่งหนึ่งสเปรย์มอน4ดาวนะครับ หรือต่ำกว่าที่เป็น Elemental Hero จาก deck ได้ครับ โอเคครับ แล้วก็สเปรย์มาเป็น Airman ครับ Airman ครับ add ครับหนึ่งได้หนึ่งคนนะครับ ก็คือฮีโร่ได้หนึ่งใบ ขึ้นเป็นฟาริสมาครับผม เพราะเรามีมาเลเซียในมือนะครับ ไปกันต่อครับ อันนี้เรากดเทคฟาริสเลยนะครับ ทิ้งเป็นมาเลเซียครับ เพื่อสเปรย์ฟาริสนะฮะ โอ้โห แล้วเรามาถึงเราก็โดนดีดีโครนะครับ โฉบนะฮะดีดีโคโฉบไปแล้วนะครับสำหรับมาเลเซียนะครับผม เรียบร้อยครับ โดนโฉบครับผม ฟาริสลงไปครับผม สเปรย์ลิงก์ต่อครับ ขึ้นอิโซเดครับผม โอเคครับ อิโซเดครับ จะได้ search ครับ search เป็นเนออสครับ จากนั้นครับ skill อิโซเดครับ ทิ้งครับ โดนอุลาระขัดไปอีกแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่รอดนะ โอเคครับ ไปกันต่อครับผม ที่ฝั่งเฟนสมิธครับ เฟนสมิธครับ ทิ้งมือนะครับ ทิ้ง Engraver จากมือครับ จะได้ search เวทเฟนสมิธหรือกับดักครับ ขึ้นมือนะครับ เรา search tag ก่อน search tag นะครับ ขึ้นมือนะครับผม แล้วเราก็เตรียมใช้ tag เลยครับผม ใช้ tag ครับ tag ครับผม search เป็นเลอรี่นะครับ แล้วก็ทิ้งเลอรี่นะครับ ต่อไปครับเทคเลอรี่ครับ เมื่อถูกทิ้งครับ special ตัวเองครับผม ต่อไปครับลิงก์ขึ้นนะครับ เป็นเลเคียมนะครับ ขึ้นเลเคียมต่อเนาะ เลเคียมครับ เดี๋ยวสังเวยต่อเนาะ เลเคียมสังเวยครับผม ขึ้น Engraver เนาะ เอา Engraver จาก deck ครับ ลงมา special ได้นะครับ ก็นี่เลยตามนี้นะ เป็นเอฟเฟกต์เสริมนะ ของเขาดีจริง แล้วก็อัญเชิญครับ Liquid Soldier ในมือเราไปเลยนะครับ เพื่อชุบนะครับ ชุบเป็น Airman ครับ ชุบ Airman มาครับ Airman ครับ ได้ search อีกครับ อันนี้เรา search ไวออนมาเพื่อเอามาเล่นใน turn หน้านะครับ ถ้ามีนะ ลิงก์ต่อครับ ขึ้นเป็น Sequence ครับ Sequence ครับ กด text ครับ ฟิวชั่นครับ ใช้ 2 ตัวนี้ครับ ฟิวชั่นกันนะฮะ เป็นลาไคมาครับ ลาไคมาครับ เทคครับ ชุบได้ 1 ตัวครับ เราจะชุบเป็น Engraver นะครับ ขึ้นมานะครับผม ปึ้ม ชุบเป็น Engraver ครับผม จากนั้น Exit ต่อครับ ขึ้นเป็น Beatrice นะครับผม ขึ้นเป็น Beatrice นะฮะ Beatrice ครับ กด text ครับ ถอด 1 ไส้ครับ แล้วก็ทิ้งได้ 1 ใบนะครับ ทิ้งเป็นกับดักครับผม ทิ้งเป็นกับดักเสร็จปุ๊บ ใช้เทคกับดักครับผม เป็นเทคซ่อนนะครับผม Banish ครับ add spell trap ที่เกี่ยวกับ Destiny Hero นะครับ ขึ้นมาครับ เรา add เป็น default แล้วก็ใช้ default เลยนะครับ default ครับ add plasma ก็คือบูดีนั่นเอง add ขึ้นมานะครับ ต่อครับ เทคของเจ้าตัวของ Engraver นะครับ เก็บเพื่อนครับ 1 คนครับ เก็บเข้า deck ครับ หรือ extra deck ครับ แล้วก็ special ตัวเองครับ ในที่นี้เก็บตัวเองครับ แล้วก็ special ตัวเองครับผม แล้วก็อัญเชิญบูดีออกมาเลยนะครับผม เรียบร้อยครับ อัญเชิญบูดีนะครับ แล้วก็ลิงก์ต่อครับ เอา 2 ตัวที่เหลือขึ้นอพอลโลซ่าครับผม เท่านี้บอร์ดของเราตอนนี้นะครับ บอร์ดของเราก็จะมี 2 negate มี negate ถาวรนะครับ แถวหน้าที่หงายอยู่นะครับผม แล้วก็มี droplet ด้วยนะครับ ก็ไปกันต่อครับ ดูที่ฝั่งศัตรูครับผม ศัตรูของเราจะเป็น deck อะไรเอ่ย ใส่อันนี้มาคิดว่าน่าจะเป็นสกายนะครับ นี่ไงฮะ Sky Striker นะครับ นี่ หมอบ2ผ่านครับ เครื่องของเราต่อครับ จั่วครับ เราจั่วไม่ได้นะ ด้วยเอฟเฟกต์ของ default ครับ ถ้าเราควบคุมตัวบูดีอยู่อะและมี default บนสนามนะครับ เราจะไม่สามารถทำการจั่วได้นะครับผม เอฟเฟกของบูดีครับ turn ละ1ครั้งขโมย ฝั่งตรงข้ามก็คือขโมยมอนฝั่งข้ามมาเป็นวัตถุดิบสวมใส่ให้เราได้นะครับ1ตัวนะฮะ แล้วก็จำกัดด้วยนะครับสวมใส่ได้แค่ตัวเดียวนะครับผม ต่อไปครับ Tech Engraver จากในหลุมครับเก็บเพื่อนครับสเปรย์ ตรงนี้เราโดน call by นะครับ call by ไปนะครับไม่มีปัญหาครับยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ให้เข้า call by ได้เลยนะครับเพราะเรามีไวออนอยู่ในมือแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะไปใช้ไวออนแทนนะครับผม โดน negate ไปครับผม อัญเชิญไวออนครับเทคของไวออนเนาะโม่1ใบนะโม่อะไรก็ได้เราโม่มาริเชียสเลย แล้วก็เทคของไวออนครับเรียบร้อยครับจบแล้วยังไม่ทันอะไรเลยนะครับผม ก็นี่แหละครับ list ของตัว Hero X Fiendsmith ครับผม โอเค ก็มีไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Hero X Fiendsmith ที่ผมให้ดูกันในวันนี้ถ้าทุกคนชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมไม่ได้เน้นตัดคลิปนะผมบอกไว้ก่อนผมเน้นไลฟ์เอานะครับผม ก็คลิปนี้ผมมาทำให้เป็น combo เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับ แต่ว่าผมอยากจะบอกว่า deck เนี้ยไม่สามารถ one combo ได้นะครับเตือนไว้อย่างเดียวเลยครับ deck Hero X Fiendsmith ไม่สามารถไป one combo ได้นะครับผม คือถ้าจะ one combo มันค่อนข้างยากอะครับ คือ one combo มันก็พอได้ครับแต่ว่ามันจะขึ้นได้แค่ตัว2ตัวมันก็เลยจะไม่คุ้มค่านะครับ แล้วก็ ข้อเสียกับข้อดีของ deck นี้ก็คือข้อดี จะสามารถจุกได้ไปหลายทางมากครับเราสามารถไปทั้งทางฮีโร่แล้วก็ทาง Fiendsmith ได้ครับ ถ้าไปทาง Fiendsmith เราก็สามารถขึ้นบูดีได้ง่ายๆเลยครับถ้าไปทางฝั่งฮีโร่เราก็สามารถขึ้นอพอลโลซ่าได้ไวฮะ แล้วก็ deck นี้มีข้อเสียอยู่อย่างเดียวครับแพ้พวกเวทใหญ่ๆครับ เวทใหญ่ๆก็จะเป็นพวก Thunderstorm หรืออะไรพวกนั้นนะครับพวก Lightning Storm หรือ Thunderbolt หรือ Lightning Storm หรือ Lightning Vortex อะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าระบาด แบบว่าทำลายบอร์ดมาอย่างเงี้ยจะไม่สามารถสู้ได้นะครับผม อันนี้เป็นข้อเตือนนะครับ ข้อเตือนมากกว่าอีกนะแต่ก็ อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคนถ้ามี deck อะไรที่แบบ ผมสามารถมาทำให้ทุกคนแล้วก็ทำคลิปให้ทุกคนได้อีกผมจะมาทำนะครับ แล้วเจอกันนะครับทุกคนใน live stream ของทุกๆวัน เจอกันครับผม